สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ในสมัยโบราณการสื่อสารของมนุษย์จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือสิ่งที่หาได้ง่ายๆ เช่น การส่งสัญญาณระยะใกล้จะใช้การเคาะตีให้เกิดเสียงค่ะ ส่วนระยะไกลนะคะ จะใช้การส่งสัญญาณควัน จากนั้นการสื่อสารได้มีการพัฒนาตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้มีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับใช้งานมากมายค่ะ อย่างยกตัวอย่างการกดออดที่โรงเรียนเหมือนการเคารพธงชาตินะคะ ก็จะมีการกดออดให้นักเรียนนะคะ มารวมตัวกันที่หน้าเสาธงนะคะ อันนี้ก็คือการส่งสัญญาณค่ะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆนั้นนะคะ คอมพิวเตอร์จะเป็น เครื่อง ที่ใช้งานแยกส่วนจากอุปกรณ์อื่นๆ หากต้องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นจะนำอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งานมาต่อกัน เช่น ต่อกับเครื่องพิมพ์ค่ะ ต่อกับอุปกรณ์เก็บข้อมูล และหากต้องการคัดลอกไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง จะต้องใช้วิธีการนำข้อมูลเก็บในหน่วยความจำลอง เช่น แผ่นดิสก์ค่ะ แล้วนำหน่วยความจำลองนั้นไปใช้กับเครื่องที่ต้องการนะคะ แผ่นดิสก์หนูจะหนูน่าจะไม่เคยเห็นกันลูก เพราะว่าตอนนี้นะคะมีแฟลชไดรฟ์มาแทนที่แผ่นดิสก์แล้ว ในสมัยครูช่วงตอนที่ครูอยู่ป หก ยังมีแผ่นดิสก์ขายอยู่ค่ะ ตกแผ่นละ ยี่สิบ บาทอะ แล้วเดี๋ยวครูนะคะจะนำรูปภาพมาให้ดูกันนะคะ ว่าแผ่นดิสก์นี่หน้าตาเป็นยังไงนะคะลูกนะ ต่อมามีการนำคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการใช้งานมาเชื่อมโยงกันมากกว่าหนึ่งเครื่องเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ ทำให้ย้ายข้อมูล สำรองข้อมูล ใช้ข้อมูลหรืออุปกรณ์ต่างๆร่วมกันได้สะดวกสบายมากขึ้น และเมื่อเครือข่ายมีขนาดใหญ่ขึ้นจึงใช้ระบบสายโทรศัพท์มาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อค่ะ จนปัจจุบันคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ทั่วโลกเรียกว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ ความจำเป็นในการใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีความจำเป็นในการทำงานในยุคปัจจุบันค่ะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้การทำงานมีความคล่องตัว ยืดหยุ่น และปรับตัวให้เข้ากับเงื่อนไขต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เครือข่ายช่วยให้หน่วยงานประหยัดงบประมาณ โดยช่วยสนับสนุนการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ร่วมกัน เช่น ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และฐานข้อมูลค่ะ เครือข่ายทำให้พนักงานหรือทีมงานของหน่วยงานที่อยู่ห่างไกลกันสามารถใช้เอกสารร่วมกัน และแลกเปลี่ยนแนวคิดความเห็น ตลอดจนเสริมให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ และกระตุ้นให้เกิดความคิดใหม่ๆอยู่เสมอ อ่ะ ต่อมานะคะ เครือข่ายช่วยสร้างให้การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานกับลูกค้าหรือองค์กรภายใน มีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่าย topology นะคะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายหรือมักเรียกสั้นๆว่า topology เป็นลักษณะทั่วไปที่กล่าวถึงการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทางกายภาพว่ามีรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไร เพื่อให้สามารถสื่อสารร่วมกันได้ และด้วยเทคโนโลยีเครือข่ายท้องถิ่นจะมีรูปแบบของ topology หลายแบบด้วยกัน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจแต่ละ topology ว่ามีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันอย่างไร รวมถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละ topology นะคะ และโดยปกติ topology ที่นิยมใช้กันบนเครือข่ายท้องถิ่นจะมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันคือ topology แบบบัสนะคะ และ topology แบบดาว หรือ topology แบบวงแหวนค่ะค่ะ เรามาดู topology แบบบัสกันนะคะ เป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนสายสัญญาณหลักเส้นเดียวที่เรียกว่าบัสค่ะ ที่ปลายทั้งสองด้านปิดด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Terminator นะคะ ไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์เครื่องใดหยุดทำงานก็ไม่มีผลกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในเครือข่ายค่ะ ข้อดีของการเชื่อมแบบบัสนะคะ สามารถติดตั้งได้ง่ายเนื่องจากเป็นโครงสร้างเครือข่ายที่ไม่ซับซ้อนค่ะ การเดินสายเพื่อต่อใช้งานสามารถทำได้ง่าย ประหยัดค่าใช้จ่ายกล่าวคือ ใช้สายส่งข้อมูลน้อยกว่าเนื่องจากสามารถเชื่อมต่อกับสายหลักได้ทันทีค่ะ ข้อเสียของของการเชื่อมต่อแบบบัสนะคะ คือถ้ามีสายเส้นใดเส้นหนึ่งหลุดไปจากสถานีใดสถานีหนึ่ง ก็จะทำให้ระบบเครือข่ายนี้หยุดการทำงานลงทันทีค่ะ ถ้าระบบเกิดข้อผิดพลาดจะหาข้อผิดพลาดได้ยาก โดยเฉพาะถ้าเป็นระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ค่ะ ค่ะมาการ เชื่อมต่อแบบดาวนะคะ topology แบบดาวนะคะ เป็นการเชื่อมต่อสถานีหรือจุดต่างๆ ออกจากคอมพิวเตอร์ศูนย์กลาง หรือคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่เรียก file server นะคะ แต่ละสถานีจะมีสายสัญญาณเชื่อมต่อกับศูนย์กลางค่ะ ไม่มีการใช้สายสัญญาณร่วมกันนะคะ เมื่อสถานีใดเกิดความเสียหายจะไม่มีผลกระทบกับสถานีอื่นๆ ปัจจุบันนี้ยมใช้อุปกรณ์ฮับนะคะ เป็นตัว เชื่อมต่อจากอุปกรณ์แม่ข่ายหรือคอมพิวเตอร์ศูนย์กลางค่ะ ข้อดีของการเชื่อมแบบดาวนะคะ ง่ายต่อการใช้บริการเพราะมีศูนย์กลางอยู่ที่คอมพิวเตอร์แม่ข่ายอยู่เครื่องเดียวค่ะ และเมื่อเกิดความเสียหายที่คอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็จะไม่มีผลกระทบเพราะใช้สายคนละเส้นค่ะ ข้อเสียของการเชื่อมแบบดาวนะคะ คือ ต้องใช้สายสัญญาณจำนวนมาก เพราะแต่ละสถานีมีสายสัญญาณของตนเองเชื่อมต่อกับศูนย์กลาง จึงเหมาะสมกับเครือข่ายระยะใกล้มากกว่าการเชื่อมต่อเครือข่ายระยะไกลค่ะ การขยายระบบก็ยุ่งยาก เพราะต้องเชื่อมต่อจากศูนย์กลางออกมานะคะ ถ้าศูนย์กลางเสียหายระบบก็จะใช้การไม่ได้ค่ะ โทโพโลยีแบบวงแหวนนะคะ เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายเป็นรูปวงแหวนหรือแบบวนรอบ โดยสถานีแรกเชื่อมต่อกับสถานีสุดท้ายค่ะ การรับส่งข้อมูลในเครือข่ายจะต้องผ่านทุกสถานี โดยมีตัวนำสารวิ่งไปบนสายสัญญาณของแต่ละสถานี ต้องคอยตรวจสอบข้อมูลที่ส่งมา ถ้าไม่ใช่ของตนเองต้องส่งผ่านไปยังสถานีอื่นต่อไปค่ะ ข้อดีนะคะ คือใช้สายสัญญาณน้อยกว่าแบบดาว เหมาะกับการเชื่อมต่อด้วยสายสัญญาณใยแก้วนำแสงค่ะ เพราะส่งข้อมูลทางเดียวกันด้วยความเร็วสูงค่ะ ข้อเสียของการเชื่อมต่อแบบวงแหวนนะคะ ถ้าสถานีใดเสียระบบก็จะไม่สามารถทำงานต่อไปได้จนกว่าจะแก้ไขจุดเสียนั้นได้นะคะ และยากในการตรวจสอบว่ามีปัญหาที่จุดใดค่ะ ค่ะมาในส่วนของหน้าการบ้านนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบ ค่ะอ่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆ ให้สามารถทำงานร่วมกัน และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อด้วยระบบสายโทรศัพท์ ให้สามารถติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลก เรียกว่าอินเทอร์เน็ตค่ะอ่ะนกฮูกนะคะก็จะถามว่านักเรียนรู้จักอุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดใดบ้างที่ใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อติดต่อสื่อสารกันค่ะ ครูก็จะยกตัวอย่างว่าคอมพิวเตอร์นะคะ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก iPad แท็บเล็ตนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ มีการบ้านหน้าเดียวนะคะ พอให้รู้ว่ามีการบ้านลูกไม่ต้องทำเยอะค่ะ ค่ะ มาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะลูก และอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ส่วนรูปภาพที่หนูเห็นบนสไลด์นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพแผ่นดิสที่คุณครูได้พูดไปเมื่อประมาณต้นๆคลิปนะคะลูกนะ และครูจะรบกวนให้หนูนะคะ แอดไลน์บนภาพนะคะ เข้ากลุ่มไปด้วยนะคะ ลูกเผื่อมีอะไรทักมาสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ อ่ะและถ้าเกิดหนูเรียนเสร็จแล้วหรือว่างช่วงเย็นนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบสัปดาห์ที่เก้าครั้งที่สามกันด้วยนะคะ ลูกใน Google Form นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ถ้าหนูมีสงสัยอะไรหนูหรือแอดไลน์มาถามครูได้เลยนะคะ บ๊ายบาย